ทุกคนวันนี้นะคะอยากจะมา <laughs> น่ากลัวมากอะทุกคนเต่าเข้าบ้านนะคะ ตอนแรกอะยาก็เดินมาตรงนี้นะคะ คือมันจะเป็นตรงหลังบ้านที่ยาไว้เป็นที่ชำต้นไม้นะคะ คือก็งงว่าเอ๊ะทำไมกระถางมันแบบว่าขยับไปมาทุกคนยาก็แบบพยายามส่องแบบนี้แหละส่องไปก็เดินดูและที่สำคัญนะคะนี่ <laughs> อุปกรณ์ของยาก็คือนี่ค่ะ คือเสียมอย่างเงี้ยใช่ไหม อันนี้เรียกเสียมนะ เสียมเล็กๆยาก็แบบพยายามดูแบบอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนรู้ไหมว่ามันคือสิ่งไหน ถ้าทุกคนมาเห็นสภาพที่แบบว่ากระถางมันเคลื่อนไปเคลื่อนมานี่ยาเก็บแล้วนะ นี่ทุกคนดู นี่ มันก็จะมีแบบว่าหล่นแบบ คือกระถางอะหล่นลงไป คือก็งงเกิดอะไรขึ้นแล้วเราก็ได้ยินเสียงควักควักควักแบบเนี้ย นี่เลยทุกคน <laughs> อยากจะให้ดู นี่ อ่ะ นี่กระถางพังนะคะ อันนี้กระถางพังนะคะ ทุกคนนี่กระถางพังแบบนี้แหละ นี่อยากจะให้ดูจริงๆอยากก็กลัวนะ คือแต่ว่าไม่ใช่งูอ่ะทุกคน <laughs> จะเอ๋นี่เลยค่ะทุกคนคือพี่เต่าเข้าบ้านนะคะทุกคน เขาบอกว่าคนสมัยโบราณเขาบอกว่าถ้าเต่าเข้าบ้านเนี่ยจะได้รับโชคลาภนะคะ ทั้งก้อนโตก้อนเล็กก้อนใหญ่คือได้หมดเลย อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะทุกคน แต่คือที่แน่ๆ ดูค่ะ ดูค่ะทุกคน คือยาไม่กล้าจับ คือยาก็กลัวนิดนึง แต่ยาอาจจะเอาเสียมเนี่ย พยุงในตัวเขา เขาคงจะหัวหดเข้าไปก่อนน่ะ ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวยาคงเอาใส่ กะละมังไว้ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นอ่ะ ให้แฟนกลับมาแล้วเดี๋ยวเอาเขาไปปล่อยนะคะ ทุกคนนี่ดู โอ้ย คือเราก็สงสารแต่เราก็ไม่รู้จะทำยังไงอะ ก็คือเต่านะคะทุกคน คือเขาคงจะเข้ามาทางใดทางหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นท่อหรือว่าทางหน้าบ้านก็ได้ เพราะหน้าบ้านอย่าประตูมันจะมีช่องด้านล่างค่ะ เพราะว่ามันเป็นประตูเลื่อนใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นช่องว่างนิดนึงสำหรับแบบล้อเลื่อนอ่ะ มันจะไม่ได้ปิดสนิท เขาก็คงจะเข้าทางนั้นนะคะ คือโดยเราแบบไม่รู้ คือเมื่อเช้าอ่ะก็เอะใจอยู่อย่างนึงค่ะทุกคน คือเอะใจตรงที่ลูกบอกว่า แม่แม่ แม่ได้ยินแบบว่านี่ทุกคนจะให้ดูชัดๆแม่ได้ยินแบบว่าเสียงอะไรไหมกุกกักกุกกักอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้เอะใจอะไรเพราะว่า มันก็อาจจะมีทั้งนกทั้งอะไรนะคะต่างจังหวัดใช่ไหม แต่พอแบบเฮ้ย มันแปลกๆแล้วเราได้ยินแบบ อย่างเงี้ยเขาไปช้าๆแต่เราได้ยินแบบเสียงแบบ คือหนึ่งแหละกลัวงู <laughs> เรื่องงูอ่ะอันดับหนึ่งเลยทุกคนคือเราก็กลัวเรื่องงูมากๆไง แต่พอมาเห็นนี้อ่ะก็สบายใจแล้ว แสดงว่าก็เป็นคุณเธอนะคะ นี่ยาจะกล้าจับไหมทุกคน คือ เขาบอกว่าเต่าเนี่ยถ้าจับแล้วเขาก็ไม่ เขาจะหดหัวเข้าไปใช่ไหมทุกคน คงไม่เป็นไรใช่ไหมคะ แต่ คือยากลัวยาเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าจับอ่ะ เอ๊ะ แต่ อุ้ยไม่เอา อุ้ย มัน เราไม่กล้าจับอ่ะทุกคน ขอโทษนะ คือไม่กล้าจริงๆค่ะทุกคนเดี๋ยวเอาเสียมเนี่ยพยุงเขา นะทุกคน นี่ด้วยความบังเอิญจริงๆนะคะทุกคน นี่ยาจะพยุงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวยาจะเอาไปใส่กะละมังนะทุกคน ยาจะเอาไปใส่กะละมังอุ้ยนี่ยาเดินช้าๆนะอย่ากลัวทำเขาหล่น แต่จะให้ยาจับอ่ะยาไม่กล้าจับอ่ะ นี่ยาจะให้ดูเลยชัดๆเลยค่ะทุกคน เห็นไหมทุกคน นี่นะคะ โอ้ย อันนี้นะคะ เป็น กะละมังที่ยาให้ลูกชายเอาออกมา ให้ลูกชายนะคะออกมาวางให้ค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวยาก็วางเขาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยว คงให้น้ำเดี๋ยวใส่น้ำค่ะ ทุกคน นี่เดี๋ยวเติมน้ำให้น้องนะคะ เติมน้ำให้น้องแล้วเดี๋ยวยาคง หาผักบุ้งมาให้เขาทานค่ะบังเอิญว่า มีผักบุ้งในกระถางมีสัก 2-3 ยอดได้ เขาอาจจะไม่กินหรือกินหรือไม่กินไม่รู้นะคะแต่ว่าให้เขาอยู่อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ย ยาจะพาเขาไป ปล่อยในน้ำนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูตอนเย็นกันนะ เดี๋ยวไปส่งพี่เต่ากันค่ะทุกคน